น้องๆหลายท่านนะคะอาจจะอยากพัฒนาภาษาอังกฤษให้เก่งแต่มีความรู้สึกเอ๊ะทำไมเราเรียนมาตั้งหลายปียังไม่ได้เลยคำว่าหลายปีของเด็กไทยเราที่เรียนเนี่ยนะคะที่ไม่ใช่หลักสูตรอินเตอร์เราจะพบว่าปีหนึ่งเนี่ยเรียนไม่กี่ชั่วโมงดังนั้นหลักสูตรเราเนี่ยเป็นการเรียนภาษาอังกฤษแบบเต็มเวลาคือเรียนภาษาอังกฤษทั้งวันนักเรียนของเราก็เลยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากๆอย่างเห็นได้ชัดแล้วเราก็ยังได้มีอาจารย์ที่เป็นเจ้าของภาษาค่ะมาสอนมาถวายความรู้ที่นี่ดังนั้นหลักสูตรของเราเนี่ยจึงสามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษได้ในเวลาไม่เกิน1ปีนี้นะคะอยากจะเชิญชวนน้องๆมาให้เวลากับตัวเองนะคะนอกจากเราจะได้พัฒนาภาษาแล้วนะคะเรายังได้พัฒนาจิตใจในการบวชเรียนซึ่งจะได้นั่งสมาธิได้ปฏิบัติธรรมค่ะสมาธิจะช่วยให้การเรียนของเราดีขึ้นนะคะแล้วก็ได้ เรียนรู้สิ่งที่จำเป็นในเรื่องของพระพุทธศาสนาอีกด้วยน้องๆก็จะเป็นเยาวชนคนเก่งและดีนะคะมีความรู้คู่คุณธรรมแล้วก็เรียนด้วยความสุขด้วยค่ะเรียนเชิญนะคะมาเรียนด้วยกัน